ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางสามฮานอยวันนี้วิ่งรูดสี่กับแปด ฟันสี่ เจาะ สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด แปดสอง แปดสี่ และ แปดหก ตัวเน้น สี่หนึ่ง ชุดสามตัว เก้าสี่หนึ่ง และ แปดแปดหนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ